หากคุณเป็นพ่อแม่คนแล้วล่ะก็ การนอนอาจจะไม่ใช่เรื่องสนุก เพราะว่าบางทีคุณก็อาจจะฝันอะไรที่แปลกๆฉันไม่อยากให้ลูกเป็นเนิร์ด ไม่ฉันไม่อยากให้ลูกฉันเป็นแบบนั้น ไม่เอา เอาล่ะเด็กๆวันนี้ครูจะมาให้นักเรียนเขียนเรียงความเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองนะ เล่าเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องร้ายๆลองดูซิว่าพวกเธอจะเขียนออกมาได้ยังไง ฉันจำเรื่องร้ายๆได้ด้วยอ่ะเฮ้ยยังหยุยอยู่เลยพ่อฮะผมขอโทษนะคือผมกินไม่ได้เลยมันหยุยมากอย่างกับกินน้ำคลองเนี่ยเน่คุณอาหารรสชาติเหมือนอาหารหมามากเลย เฮ้ยชีวิตเราก็มีแต่เรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายๆอย่างเช่นตอนนั้นยังไงที่เรานั่งว่างๆแล้วก็เห็นโซดาพอดีจะเปิดด้วยอะไรดีนะ เอ้ยไม่ออกอ่ะทำยังไงออกเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวพ่อด่า โอ้ใช้ฟันเลยดีกว่า ไม่ เหรอเสียงอะไรอ่ะแกเป็นอะไรอ่ะ ฟันหักไม่เดี๋ยวแม่จะไปช่วยเองนี่ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้อันนี้ช่วยได้ ไม่นะพ่อ ไม่เอ้ยอยู่ไหนนะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่เองโอเค อยู่ไหนนะลูกฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย รู้ดิ ว้า นี่คุณทำบ้าอะไรไปเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอกแค่ฟันซี่เดียวเองอะ <laughs> ตอนนั้นก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตอนนั้นตอนที่เรากลับบ้านดึกเนี่ยแกไปไหนมาเนี่ยฮะ แม่ รู้ไหมว่าฉันน่ะรอตั้งแต่3 ทุ่มแล้วนะขอโทษครับแม่ แต่ว่าตอนที่พ่อน่ะเฝ้าบ้านอยู่เจ้ยอ้าวไม่เห็นมีใครเลย พ่อทำไมพ่อไม่นั่งรอผมเพิ่งกลับมาเนี่ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมพ่อไม่นั่งรอล่ะแล้วไม่บ่นผมหรอเอ้ยนี่แกพ่อกำลังนอนอยู่ไม่เข้าใจไงเอ้ยนี่คุณลูกกลับดึกเราทำไงเนี่ยกลับดึกก็ต้องด่ามันสิ คุณแม่ครับตื่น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 นี่แล้วสรุปพวกเราต้องทำยังไงอะ ไม่รู้พวกเธอจัดการกันเองไม่ได้หรือไงอ่ะอ๋อแล้วตอนนั้นตอนที่เราโดนทำโทษ นี่แกเห็นมะอันนี้น่าสนุกดีนะใช่ครับพ่อ แต่ว่าเราต้องประกอบตู้เสื้อผ้าไม่ใช่เหรอครับไว้ก่อนครับพวกเธอสองคนน่ะยังไม่ประกอบอีกเหรอเร็วๆเข้าก่อนที่ฉันจะโวยวายนะไปกันเถอะครับพ่อเดี๋ยวแม่จะด่าเอานะฮะ มันยากจังเลยนะให้แกลองดูสิเอ้ยทำยังไงกันล่ะเนี่ยนี่แกไปเอาสว่านมาสิเอาได้ครับ มันต้องประกอบอย่างงี้แล้วก็แบบนี้น่าจะได้แล้วแหละคือเราซื้อตู้เสื้อผ้าไงมันมากลายเป็นเก้าอี้ได้แล้วครับพ่อ มีเก้าอี้อีกตัวมันก็ดีไม่ใช่เหรอ เน่ไหนละตู้เสื้อผ้า นี่มันอะไรเนี่ยฉันซื้อตู้เสื้อผ้าไม่ได้ซื้อเก้าอี้เอ้ยพ่อลูกคู่นี้แต่ว่าเรื่องแย่ๆมันก็มีนะเนี่ย ตอนนั้นน่ะที่กำลังเตรียมตัวไปเดทกับสาวสวยแต่แล้วก็มีสายเรียกเข้ามา จ้าจ้า <laughs> ใช่เดี๋ยวออกไปแล้วโอเคแล้วเจอกันนะนี่ลูกพ่อกับแม่จะบอกเคล็ดลับเอาใจสาวให้นะลูกนะใช่จ้ะถ้าอยากจะเอาชนะแล้วก็ดึงเก้าอี้จากนั้นก็ให้ดอกไม้แล้วก็หัวเราะกันแค่นี้ความรักก็จะเติบโตแล้วล่ะลูกว้าวเจ๋งจังเลยครับแม่ <laughs> ขอบคุณนะครับพ่อ เอาละลองไปทำดูนะลุงนะได้ครับเอาละ <laughs> ไงอันนี้ นี่นายโทษที เป็นไงสบายดีเปล่าโอ้ฉันมีของมาให้เธอด้วยนะอันนี้จ้ะยืยนี่มันต้นหญ้าฉันไม่ใช่ควายนะ นี่นะฮะอ๋อ นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยเอ้าไปไหนอะโถเอ้ยผู้หญิงสมัยนี้ไม่มีอารมณ์ขันซะเลยนะ แม่ครับดูสิครับผมวาดรูปสวยมากเถอะลูกรักสวยจังเลยอะโตมาจะต้องเป็นศิลปินแน่ๆลองไปวาดอีกสิลูกนะ เฮ้ยฮัลโหล เอ้ยมีอะไรยุ้ยนี่มันอะไรฟะเนี่ย นี่ลูกเราวาดรูปอะไรแปลกๆอีกแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยเมื่อไหร่มันจะพัฒนาเนี่ยพ่อเป็นอะไรอะทำไมอะ ไม่ชอบเหรอพ่อไม่ชอบงานผมเหรอ ชอบติดไว้แบบนี้เลย แต่ว่าพ่อก็ยังทำให้เราผิดหวังอะเพราะตอนงานวันเกิดวันนั้นอะพ่อดันลืมซื้อเทียนมาให้ครบนะสิคุณลืมเทียนได้ยังไงอะอะไรมันก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอจะครบได้ยังไงล่ะคะ งั้นเดี๋ยวผมแก้ให้กันแล้วกันนะอันนี้ไงสลักอายุไว้บนนี้เลย <laughs> เป็นไง โอ้ยนี่คุณจะบ้าเหรอ โลกเราเนี่ย18 25มาจากไหนเนี่ย เอ้ย25ที่ไหนเล่าผมเนี่ย18นะ แต่ก็อร่อยอ่ะแต่ก็มีเรื่องสนุกสนุกเหมือนกันนะ แม่ครับดูสิดูสิผมอยากจะได้สัตว์เลี้ยงอะดูฮะอะไร เนี่ยดูดิฮะอยากจะได้แมวนะแมวแมวนะคะแม่นะ ไม่เอา หรือว่าจะเป็นงูดีครับแม่นี่ไม่ ปลาไหมครับปลามันไม่ส่งเสียงอะไรเลยนะนะ จะไปตลาดใช่ไหมอย่าลืมซื้อปลามาให้ลูกด้วยนะ นี่จะอาหารเย็นได้แล้ว เย้ <laughs> พ่อครับแล้วปลาของผมอ่ะอ๋อปลานี่ไง ปลาที่เป็นสัตว์เลี้ยงของผมอ่ะ นี่คุณอย่าบอกนะว่าเฮ้ยมีแต่เรื่องดีๆแฮะ เหมือนตอนที่เราโดนเรียกเข้าไปในห้องผอ.แล้วตอนนั้นพ่อก็มาสายหวัดดีครับอ้าวหวัดดีนี่พ่อลูกกันใช่ไหมเนี่ยครับใช่แม่มาสายเหมือนกันแล้วนี่ เล่นมือถือต่อหน้าครูเหมือนกันเลยนะครับครอบครัวคุณนี่ไม่มีความเกรงใจซะจริงๆเลย นี่คุณครับนี่เฮ้ยพ่อลูกคู่นี้พูดยังไงก็คงไม่ฟังหรอกแล้วตกลงผอ.เรียกเรามาทำอะไร บางทีแม่ก็ทำให้เราอายอะตอนนั้นน่ะที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตเท่ๆแล้วแม่ก็เอาหมวกเฉยๆมาคลุมหัวแบบเนี้ยแถมด้วยผ้าพันคออีกนี่คุณจะไปสภาพแบบนี้ได้ยังไงใส่หมวกเลยนะ <laughs> หาจะบัดเลย โอ้และนี่ก็เป็นความทรงจำดีๆที่เราชอบมากที่สุดตอนนั้นน่ะพ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้วแม่ก็บอกให้พ่อไปจ่ายตลาดให้ เอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่ลูก อยากจะทำงานอะไรให้พ่อหน่อยไหมไม่อะเอานะอันนี้จะได้ขับรถไงเย้ เอ้ยสบายดีจริงๆเลยเอ๊ะป่านนี้รูดี้ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย พ่อแม่อันนี้ครับของ แล้วก็มีความทรงจำแปลกๆที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะตอนนั้นน่ะบอกพ่อแม่ว่าจะไปอ่านหนังสือที่บ้านเพื่อนแต่จริงๆแล้วจะไปงานปาร์ตี้ต่างหากเฮ้ยจะไปงานปาร์ตี้แน่ๆเลย นี่คุณฉันว่าลูกน่ะโกหกแล้วล่ะโอ้เหรอ แม่บอกเลยว่าพ่อลูกคู่นี้เหมือนกันสุดๆเพราะในงานปาร์ตี้ก็แอบแม่มาเหมือนกัน อย่าบอกใครเจ้านะได้ครับแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ได้อยากบอกใครเหมือนกันว้าวนี่คุณคะฉันว่าลูกเราน่ะเริ่มอ้วนแล้วนะ คุณช่วยสอนออกกำลังกายหน่อยได้ไหม ลูดี้เด็กน้อยติดเกมจะให้สอนไปออกกำลังกายมันจะได้หรือเนี่ย อันนี้ลูกรู้ไหมว่าสมัยพ่อหนุ่มๆน่ะมีกล้ามแบบนี้เลยนะใช่ถ้าอยากเป็นแบบนี้ก็ทำงานบ้านเพื่อเป็นการออกกำลังกายนะลูกนะ ว้าวฉันจะต้องมีกล้ามเหมือนพ่อแน่ๆ อ๋อนี่ก็แข็งกันแล้วนะนี่เลย ตอนลูดี้เด็กๆน่ะเขาไม่ชอบกินผักเลยเหมือนกับพ่อเลยเปียบ นี่คุณทำอาหารที่มันไม่มีผักหน่อยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมมานะ เล่นเกมฮะเล่นไหมฮะพ่อโอเค อันนี้กินนมด้วยสิ นี่คุณฉันบอกให้คุณไปตามลูกมากินข้าวไม่ใช่พาลูกไปเล่นเกม อยากจะเล่นเกมบ้างจริงๆเลย น่าสนใจ อ๋อ อร่อยแบบนี้นี่เองอาปากเลยลูก อร่อยจังเลยครับพ่อ และแล้วเรียงความของลูบี้ก็เสร็จสมบูรณ์ <gasps> ว้าวได้เอแล้วเนี่ย yes <laughs> เจ๋งเลยแบบนี้ต้องเอาไปอวดพ่อแม่ซะแล้วแม่ครับพ่อครับดูสิผมได้เออะ ว้าวแบบนี้เราต้องขึ้นแท่นเกียรติยศแล้วล่ะลูก อย่าลืมเล่าหวานๆที่คุณประทับใจตอนที่คุณยังเป็นเด็กด้วยนะหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้จาก Troom Troom Trick